ชายปริศนาเดินเข้าธนาคารแต่ต้องหยุดชะงักเมื่อได้ยินเสียงสะอื้นของพนักงานแคชเชียร์ ทว่านั่นไม่ใช่เสียงร้องไห้ธรรมดาธนาคารแห่งนี้มีบางสิ่งผิดปกติเงาดำที่ไม่ควรจะขยับกลับขยับเองได้เสียงกระซิบจากที่ว่างเปล่าก้องอยู่ในหูของเขา และเมื่อเขาหันกลับไปมองเงาของตัวเองมันกำลังยิ้มให้เขานี่คือฝันร้ายหรือเขาได้ก้าวเข้าสู่โลกที่ไม่มีทางออกไปแล้วสายฝนโปรยปรายลงบนถนนเปียกชื้น ไฟถนนกระพริบวูบวาบสะท้อนแอ่งน้ำบนทางเท้า ชายในชุดโค้ทสีดำก้าวลงจากรถลมหายใจเป็นไอจางๆในอากาศเย็น เขาปรับปีกหมวกต่ำลงปกปิดใบหน้าส่วนใหญ่ รองเท้าหนังเงาวับเหยียบลงบนพื้นส่งเสียงแผ่วเบา ประตูธนาคารปิดสนิทแสงไฟภายในสลัวราง เขาหยิบกุญแจออกมาเสียงโลหะกระทบกันเบา ฮ่าฮ่า มือเย็นเฉียบขณะเสียบกุญแจเข้าไปในรูกุญแจ คลิก บานประตูเปิดออกช้าๆกลิ่นเอกสารและเงินเก่าคละคลุ้งในอากาศ ด้านในว่างเปล่ามีเพียงเสียงเครื่องปรับอากาศหึ่งเบา ฮ่าฮ่า เขาก้าวเข้าไปทีละก้าวสายตากวาดมองไปรอบ ฮ่าฮ่า โต๊ะทำงานเรียบร้อยเหมือนทุกวันไม่มีสิ่งใดผิดปกติ แต่แล้วเสียงสะอื้นแผ่วเบาก็ดังขึ้นจากมุมห้อง เขาหยุดนิ่ง หัวใจเต้นแรงขึ้นโดยไม่รู้ตัว เสียงนั้นดังขึ้นเรื่อยๆสั่นเครือราวกับเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เขาหันไปทางเคาน์เตอร์หรี่ตามองฝ่าความมืด ร่างหนึ่งนั่งตัวงออยู่หลังเคาน์เตอร์มือขยุ้มเสื้อแน่น เป็นพนักงานแคชเชียร์ของธนาคารน้ำตาไหลพราก ไหล่ของเขาสั่นระริกราวกับพยายามกลั้นเสียงสะอื้น ชายในชุดโค้ทขมวดคิ้วรู้สึกถึงความเย็นเยียบไล่ขึ้นมาตามแนวกระดูกสันหลัง เขาก้าวเข้าไปใกล้แสงไฟสะท้อนใบหน้าของพนักงานคนนั้น ซีดเผือดดวงตาเบิกโพลงเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ริมฝีปากสั่นระริกพยายามเปล่งเสียงแต่ไม่มีคำใดเล็ดรอดออกมา ชายในชุดโค้ทขยับเข้าไปอีกก้าวเอื้อมมือแตะแขนพนักงานเบา ฮ่าฮ่า ร่างนั้นสะดุ้งเฮือกหันขวับมาสบตา เสียงกระซิบสั่นเครือดังขึ้นจากริมฝีปากซีดขาว เขายังอยู่ที่นี่ ชายในชุดโค้ทชะงักหัวใจหยุดเต้นไปชั่วขณะ เสียงฝีเท้าแผ่วเบาดังขึ้นจากความมืดด้านหลังเขาชายในชุดโค้ทรู้สึกได้ถึงลมหายใจแผ่วเบาที่เย็นเฉียบ ไหล่ของเขาเกร็งขึ้นโดยอัตโนมัติ เสียงฝีเท้านั้นใกล้เข้ามาช้าๆมั่นคง เขาพยายามควบคุมลมหายใจแต่รู้สึกได้ว่าหัวใจเต้นรัวแรงจนแทบทะลุออกจากอก พนักงานแคชเชียร์จ้องเลยผ่านตัวเขาไปดวงตาสั่นระริก เขาอยู่ข้างหลังคุณ เสียงกระซิบนั้นเบาราวกับลมพัดแต่แทรกซึมเข้าไปในกะโหลกของเขาอย่างแรง ชายในชุดโค้ทกำมือแน่นเสียงข้อนิ้วลั่นกรอบแกรบ เขาตัดสินใจหันกลับไปช้าๆเงาดำสูงตระหง่านยืนอยู่ไม่ห่าง ไม่มีเสียงไม่มีการเคลื่อนไหว เพียงเงานั้นกำลังจ้องมองเขา ไฟภายในธนาคารกระพริบวูบวาบเงานั้นเหมือนจะขยับเล็กน้อยทุกครั้งที่ไฟกระพริบ คอของเขาแห้งผาก ร่างกายเหมือนถูกตรึงอยู่กับที่ เงานั้นเริ่มเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้ขึ้น เขาอยากก้าวถอยหลังแต่ร่างกายกลับไม่ขยับ เสียงของพนักงานแคชเชียร์ดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่เสียงสะอื้น เป็นเสียงหัวเราะ หัวเราะแผ่วเบาทว่าหนักแน่น ชายในชุดโค้ทหันขวับกลับไปมอง พนักงานแคชเชียร์ที่นั่งตัวสั่นเมื่อครู่กำลังยิ้ม ริมฝีปากของเขายกขึ้นเป็นรอยยิ้มกว้างผิดธรรมชาติ ดวงตาไม่กระพริบจ้องตรงมาที่เขา ร่างของพนักงานแคชเชียร์โน้มตัวไปข้างหน้าเลื่อนตัวข้ามเคาน์เตอร์ช้าๆ คุณมาแล้ว เสียงนั้นแผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยความหมายบางอย่างที่ทำให้ขนลุก ชายในชุดโค้ทรู้สึกได้ถึงเงาด้านหลังที่ขยับเข้าใกล้มากขึ้น ใกล้จนรู้สึกถึงไอเย็นที่แผ่ซ่านไปทั่วต้นคอ เขาหายใจไม่ออก มือของพนักงานแคชเชียร์เอื้อมมาหาเขา นิ้วซีดขาวของพนักงานแคชเชียร์ยื่นออกมา เล็บยาวผิดปกติขยับเกร็งเหมือนกรงเล็บของสัตว์ ชายในชุดโค้ทพยายามก้าวถอยหลัง แต่ขาของเขากลับหนักราวกับถูกตรึงไว้กับพื้น เงาดำด้านหลังเคลื่อนเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ ลมหายใจเย็นเฉียบเป่ารดต้นคอ เขารู้สึกถึงบางสิ่งที่กำลังเคลื่อนอยู่ด้านหลัง เหมือนมีมือที่มองไม่เห็นเอื้อมเข้ามาใกล้ เสียงของพนักงานแคชเชียร์ยังคงดังต่อเนื่อง เสียงหัวเราะแหบต่ำปนเสียงกระซิบที่ฟังไม่ออก ดวงตาของเขาเบิกกว้างขึ้นเรื่อยๆราวกับไม่ใช่ดวงตาของมนุษย์อีกต่อไป ริมฝีปากยังคงยิ้ม คุณจะหนีไม่ได้ เสียงแผ่วเบานั้นแทรกซึมเข้ามาในโสตประสาท ชายในชุดโค้ทรู้สึกเหมือนร่างกายกำลังถูกบีบอัด ห้องทั้งห้องบีบเข้าหาเขา เสียงกรีดร้องแผ่วเบาดังขึ้นจากทุกทิศทาง ไม่ใช่เสียงเดียวแต่เป็นเสียงของหลายคน เสียงเหล่านั้นเต็มไปด้วยความทุกข์ทรมาน ชายในชุดโค้ทกำหมัดแน่นพยายามหันกลับไปมองเงาดำ แต่เมื่อหันไปเขากลับไม่เห็นอะไรเลย มีเพียงเงาของตัวเขาเองสะท้อนอยู่บนผนัง เงาที่กำลังยิ้ม ดวงตาเงานั้นจ้องมองเขาอย่างเย้ยหยัน เขารู้สึกเหมือนกำลังจมดิ่งลงไปในความมืด มือของพนักงานแคชเชียร์เอื้อมมาถึงตัวเขาแล้ว เล็บแหลมแทงลงบนแขนของเขา เขาสูดลมหายใจเฮือกสุดท้าย ความเจ็บแล่นปราดไปทั่วแขน ร่างของชายในชุดโค้ทสะดุ้งเฮือกแต่กลับขยับตัวไม่ได้ เหมือนบางสิ่งกำลังกดเขาไว้กับที่ เขามองลงไปที่แขนของตัวเอง นิ้วมือของพนักงานแคชเชียร์จิกลึกลงไปในเนื้อของเขา เลือดสีดำซึมออกมาจากรอยเล็บแทนที่จะเป็นสีแดง ดวงตาของพนักงานแคชเชียร์เป็นโพรงลึกมืดสนิท รอยยิ้มกว้างขึ้นผิดธรรมชาติราวกับปากกำลังฉีกออก คุณเป็นของพวกเราแล้ว เสียงนั้นดังขึ้นพร้อมกันหลายเสียง เสียงของพนักงานแคชเชียร์ เสียงของเงาที่อยู่ด้านหลัง เสียงของบางสิ่งที่มองไม่เห็น ชายในชุดโค้ทพยายามจะกรีดร้องแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดรอดออกมา เงาของเขาบนผนังยังคงยิ้ม แล้วมันก็ขยับ ขยับโดยที่เขาเองไม่ได้ขยับตัว เงานั้นค่อยๆกางแขนออกกว้างขึ้นกว้างขึ้น กลืนกินเงาของทุกสิ่งรอบตัว ความมืดมิดเริ่มแทรกซึมเข้ามาในสายตาของเขา ราวกับโลกทั้งใบกำลังหายไป ชายในชุดโค้ทรู้สึกถึงบางสิ่งที่เย็นเยียบเลื้อยขึ้นมาตามลำคอ เขาหายใจไม่ออก ร่างของเขาถูกดึงเข้าไปในความมืด เสียงสุดท้ายที่เขาได้ยิน คือเสียงหัวเราะ เสียงหัวเราะของตัวเขาเอง เสียงหัวเราะนั้นดังก้องในหู แต่มันไม่ใช่เสียงที่เขาคุ้นเคย มันฟังดูผิดเพี้ยนบิดเบี้ยวราวกับไม่ใช่ของมนุษย์ ความมืดยังคงกลืนกินทุกสิ่งรอบตัว ร่างของเขาถูกดึงเข้าไปในเงานั้นลึกขึ้นเรื่อยๆ เขาพยายามดิ้นรนแต่ร่างกายกลับไม่ตอบสนอง เหมือนแขนขาของเขาไม่ได้เป็นของตัวเองอีกต่อไป ความเย็นเยือกแทรกซึมเข้าไปในเส้นเลือด เขาไม่รู้แล้วว่าตัวเองอยู่ที่ไหน หรือแม้แต่เขายังเป็นตัวเองอยู่หรือเปล่า เงาบนผนังค่อยๆเอียงศีรษะ ริมฝีปากของมันยังคงยิ้ม แต่มันไม่ใช่เงาของเขาอีกต่อไป มันสูงขึ้นผอมเกร็งผิดมนุษย์ ดวงตาของมันเรืองแสงสีขาวซีด เงานั้นค่อยๆขยับเข้ามาใกล้ จากเงาบนผนังกลายเป็นร่างจริงที่ยืนอยู่ตรงหน้าเขา สูงตระหง่านครอบงำทุกสิ่งรอบตัว ดวงตาของมันมืดสนิท จนกระทั่ง มันกระพริบตา ชายในชุดโค้ทรู้สึกถึงแรงดึงมหาศาลจากเงานั้น เขาพยายามจะกรีดร้อง แต่เสียงของเขากลับกลายเป็นเสียงหัวเราะ เสียงหัวเราะเดียวกับที่ดังก้องไปทั่วห้อง เสียงของพนักงานแคชเชียร์ เสียงของเงาดำ เสียงของตัวเขาเอง เงานั้นอ้าปากกว้าง ราวกับกำลังกลืนกินทุกสิ่ง ภาพทั้งหมดบิดเบี้ยวหมุนคว้าง แล้วทุกอย่างก็ดับวูบลง มีเพียงความเงียบ และความมืดที่ไร้ที่สิ้นสุดแต่แล้ว เสียงกระซิบแผ่วเบาก็ดังก้องขึ้นจากที่ใดที่หนึ่ง ไม่ใช่เสียงเดียว แต่เป็นเสียงซ้อนกันนับสิบนับร้อย กระซิบเป็นถ้อยคำที่เขาไม่เข้าใจ เสียงเหล่านั้นก้องสะท้อนในหัวของเขา ท่ามกลางความมืดมิดที่ไร้ที่สิ้นสุด เขารู้สึกเหมือนกำลังล่องลอยอยู่ในอากาศ ไม่มีพื้นดินไม่มีท้องฟ้าไม่มีตัวตน แต่เขายังรับรู้ ราวกับสติของเขายังอยู่แต่ร่างกายหายไปแล้ว เขาพยายามขยับแต่ไม่มีแขนไม่มีขาให้ขยับอีกต่อไป เขาเป็นเพียงบางสิ่งที่ล่องลอยอยู่ท่ามกลางความมืด เงาสูงตระหง่านนั้นยังอยู่ตรงหน้า มันไม่ขยับไม่พูดไม่แสดงท่าทีใดๆ แต่เขารู้สึกได้ว่ามันมองอยู่ จ้องลึกเข้ามาในจิตใจของเขา เขาพยายามจะตื่นจากฝันร้ายนี้ พยายามจะดิ้นรนหนีจากความมืด แต่ยิ่งดิ้นรนมันยิ่งแน่นขึ้น เหมือนเถาวัลย์ที่มองไม่เห็นกำลังรัดรอบจิตใจของเขา แล้วจู่ๆ ดวงตาของเงานั้นก็สว่างวาบขึ้น ร่างของเขาสั่นสะท้าน ความเจ็บแล่นไปทั่วร่างกายแม้ว่าเขาไม่มีร่างกายให้รู้สึกถึงความเจ็บปวดอีกแล้ว ความทรมานที่อธิบายไม่ได้ประดังเข้ามา เหมือนมีบางสิ่งกำลังฉีกเขาออกเป็นชิ้นๆ และจากนั้น เขาก็เข้าใจ เขารู้ว่าเขาได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของมันแล้ว เหมือนเสียงอื่นๆที่ดังก้องอยู่ในความมืด เสียงกระซิบที่เขาได้ยินตั้งแต่แรก พวกมันเคยเป็นคนมาก่อน และตอนนี้เขาก็เป็นหนึ่งในนั้น ตลอดกาล เงามืดค่อยๆดูดกลืนสติสัมปชัญญะของเขาไปทีละน้อย ความคิดสุดท้ายของเขาเริ่มพร่าเลือน ภาพความทรงจำเกี่ยวกับชีวิตก่อนหน้านี้หายไปทีละเสี้ยว เขาจำไม่ได้แล้วว่าตัวเองเป็นใคร เขาจำไม่ได้แล้วว่าทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ เหลือเพียงเสียงกระซิบที่ยังดังก้องอยู่ในหัว เสียงเหล่านั้นไม่ได้ฟังดูแปลกประหลาดอีกต่อไป กลับกันมันฟังดูคุ้นเคย ราวกับเขาเองก็เคยเปล่งเสียงเหล่านั้นมาก่อน ความมืดเริ่มเคลื่อนเข้ามาใกล้ขึ้น ห่อหุ้มตัวตนสุดท้ายของเขา จนกระทั่ง เขาได้ยินเสียงกริ่งประตูดังขึ้น ติง เสียงนั้นแทรกเข้ามาในความมืด ราวกับมีใครบางคนเปิดประตูเข้ามาในธนาคาร เสียงฝีเท้าดังขึ้นจากอีกฟากของห้อง ชายคนหนึ่งก้าวเข้ามาในเงามืด ใส่ชุดโค้ทสีดำเหมือนเขา ชายคนนั้นเดินตรงไปที่เคาน์เตอร์ มองไปรอบๆด้วยความสงสัย แสงไฟสลัวสะท้อนลงบนพื้น และเขาก็มองเห็นเงาของตัวเองอีกครั้ง แต่เงานั้นไม่ได้ขยับตามเขา มันยืนนิ่งอยู่กับที่ จ้องมองเขาด้วยรอยยิ้มที่ค่อยๆกว้างขึ้นเรื่อยๆและเสียงกระซิบในความมืดก็เริ่มต้นขึ้นอีกครั้งตอนจบ เสียงกระซิบดังขึ้นรอบตัว ก้องสะท้อนในหัวของชายในชุดโค้ท ดวงตาของเขาสั่นไหวหัวใจเต้นระรัว เขารู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้น และรู้ว่าไม่มีทางหนี ร่างของเขาค่อยๆแข็งค้าง เหมือนถูกตรึงไว้ในเงามืด เงาที่สะท้อนอยู่บนพื้นเริ่มบิดเบี้ยว แทนที่จะขยับตามเขา มันค่อยๆแยกตัวออก ลุกขึ้นยืน สูงใหญ่กว่าที่เคยเป็น รอยยิ้มของมันฉีกกว้างผิดธรรมชาติ ดวงตาว่างเปล่าแต่เขารู้ว่ามันมองเขาอยู่ เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นจากทุกทิศทาง แล้วร่างของเงาก็ก้าวเข้ามาใกล้ ชายในชุดโค้ทพยายามจะก้าวถอยหลัง แต่ขาของเขากลับไม่ขยับ มือเย็นเฉียบเอื้อมมาจากด้านหลัง สัมผัสแผ่วเบาแต่เย็นเยียบทะลุเข้าไปถึงกระดูก กระซิบแผ่วเบาดังขึ้นข้างหู ถึงเวลาของคุณแล้ว เงาดำโอบล้อมตัวเขา ค่อยๆกลืนกินร่างกายของเขาไปทีละส่วน จากปลายนิ้วมือแขน ลามขึ้นไปถึงไหล่และลำคอ เขาอ้าปากจะกรีดร้อง แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดรอดออกมา จนกระทั่งทุกอย่างดับวูบลง ไฟในธนาคารกระพริบวูบก่อนกลับมาสว่างอีกครั้ง เงานั้นหายไปแล้ว ไม่มีร่องรอยของชายในชุดโค้ท มีเพียงความเงียบ และภาพสะท้อนของเงาบางอย่างบนผนัง ที่กำลังยิ้ม รอคอยใครบางคนที่จะเข้ามาต่อไป